ครับสำหรับวันนี้นะครับ เราจะมาทำการทดลองนะครับ ในเรื่องของตัวนำไฟฟ้าและฉนวนไฟฟ้านะครับ บรรยากาศตอนนี้นะครับ
ทองใส่ได้
ฝนตกชุ่มฉ่ำดีเนาะที่บ้านใคร ฝนตกบ้างเนี่ยเหมือนกับบ้านครูหรือเปล่า
ตกค่ะ
บ้านพังเลยครับ
ตกค่ะ ตกค่ะ
แรงด้วยครู
ฝนตกหนักเลย
ฟ้าคึกคะนอง
ค่ะ
ไก่ทองบุรีรัมย์
ทีนี้เห็นแต่ว่ากรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่า
เมื่อวานนะครับตัวนำไฟฟ้าฉนวนไฟฟ้า
เก็บวันนี้เขาจะแบบ
ไม่ได้
เดี๋ยวดูวิดีโอ ทบทวนดูวิดีโอทบทวนสักครู่นะครับ เหรอ วีรภาพได้ยินเสียงครูไหมครับ
ได้ยินครับ อะไรครับ
มังกรทอง
บอกนะครูไม่ได้ยินเรา
วีรภาพได้ยินเสียงครูไหมครับ
ได้ยินชัดเจนแล้วครับ ใส่หูฟังเนี่ยยินชัดเจนแล้วครับ
อ๋อรู้แล้ว
เราได้ยินแล้วครับ
ใครรู้จักมังกรทองบ้าง มังกรทอง
มันเป็น เอก ไอ้ที่กรชัยได้ยินเสียงครูไหมครับ
ได้ยินครับผม
โอเคครูก็ได้ยินแล้วเมื่อกี้
ได้ยินค่ะ
ติ๊กช่องผิดเนาะครูไม่ได้ยินเสียงนักเรียนเลยโอเคนะครับเดี๋ยวดูทบทวนวิดีโอเมื่อวานนี้คงไม่ให้ดูทั้งหมดนะครับ 3.12
คราวนี้เรามาเจาะลึกกันดูบ้างนะครับว่าตัวนำไฟฟ้าคืออะไร แต่ด็อกเตอร์ว่าฟังดูจากชื่อเด็กๆก็น่าพอจะเดาออกได้นะครับว่าสารที่มีสมบัติเป็นตัวนำไฟฟ้านั้นจะต้องมีลักษณะอย่างไร เป็นอย่างไรครับเด็กๆพอจะทราบกันบ้างหรือเปล่าว่าสารที่มีสมบัติเป็นตัวนำไฟฟ้าก็คือสารที่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านได้นั่นเองครับ สารที่เป็นตัวนำไฟฟ้าส่วนใหญ่แล้วก็จะมีสถานะเป็นของแข็งนะครับ ยกตัวอย่างเช่นโลหะต่างๆไม่ว่าจะเป็นเงินทองแดงทองคำและอลูมิเนียมเป็นต้น นอกจากของแข็งแล้วสารที่อยู่ในสถานะของเหลวที่มีสมบัติเป็นตัวนำไฟฟ้าก็มีนะครับเด็กๆยกตัวอย่างเช่นน้ำเกลือน้ำอัดลมและน้ำส้มสายชูเป็นต้น ถึงแม้ว่าสารในสถานะของแข็งและของเหลวจะมีสมบัติในการนำไฟฟ้า แต่ว่าสารที่อยู่ในสถานะแก๊สในภาวะปกติ จะไม่นำไฟฟ้านะครับเด็กๆ ยกเว้นกรณีอยู่ในภาวะที่ความดันต่ำมากๆ แก๊สก็จะสามารถนำไฟฟ้าได้ครับ
ช่วงนี้ชี้แนะ
น้องๆทราบหรือไม่ครับว่าไส้ดินสอซึ่งเป็นของแข็งที่เป็นสารอโลหะนั้น สามารถนำไฟฟ้าได้ด้วยนะครับ ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะไส้ดินสอมีส่วนประกอบของแกรไฟต์ซึ่งเป็นแร่ที่มีสมบัติเป็นตัวนำไฟฟ้าครับ รู้จักกับตัวนำไฟฟ้ากันไปแล้ว คราวนี้เรามาดูเรื่องราวของสารที่มีสมบัติเป็นฉนวนไฟฟ้ากันต่อเลยดีกว่า นะครับเด็กๆ ฉนวนไฟฟ้าก็คือ สารที่มีสมบัติแตกต่างกับตัวนำไฟฟ้านั่นเองนะครับเด็กๆ เพราะสารที่มีสมบัติเป็นฉนวนไฟฟ้า เป็นสารที่ไม่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านได้ครับ ตัวอย่างของสารที่เป็นฉนวนไฟฟ้าก็คือ ของแข็งที่เป็นอะโลหะ เช่น แก้ว ไม้ พลาสติก และผ้า ไม่ใช่แค่ของแข็งนะครับ แต่ของเหลวบางชนิด ก็มีสมบัติเป็นฉนวนไฟฟ้าด้วยเช่นกัน ยกตัวอย่างเช่น น้ำบริสุทธิ์และเอทานอล คราวนี้เด็กๆก็
เอทานอลคืออะไรคะคุณ
อ้าวนะครับ เมื่อกี้นะครับเขาบอกว่าน้ำนี่เป็นตัวนำไฟฟ้าหรือเป็นฉนวนไฟฟ้า
เป็นฉนวนไฟฟ้าค่ะเป็นบั
ฉนวนไฟฟ้าครับ
อ้าวแล้วทำไมเวลา ฝนตกเราไปโดนสายไฟหรือเหยียบน้ำหรือว่าเปียกแล้วไฟฟ้ามันรั่วออกมาไฟฟ้ายังช็อตเรา
เรา เรา
ตายได้
เอ่อ ไม่รู้ค่ะครู
ว้าย โอ้โหตอบดีมากเลย
หนูไม่รู้จริงๆนะครู
<laughs> โอเคเนาะสำหรับเมื่อกี้นะครับที่บอกว่าน้ำนะครับเป็น บางทีเอ๊ะทำไมน้ำรั่วไหลออกมาแล้วมีสายไฟไปนะครับหรือว่าเวลาฝนตกเราไปจับโดนไฟรั่วตามน้ำมาทำไมมันจึงรั่วนะครับทำไมมันจึงนำไฟฟ้าได้เนื่องจากว่าเมื่อกี้นะครับพี่เขาบอกว่านะครับน้ำบริสุทธิ์เป็นฉนวนไฟฟ้าใช่ไหมแต่น้ำอยู่ทั่วไปนะครับที่เราใช้เช่นน้ำประปาตามบ้านหรือน้ำฝนที่มันตกมาจากฟ้ามันบริสุทธิ์ไหม
ไม่น่าบริสุทธิ์นะคะ
มันบริสุทธิ์ไหมครับ
เพราะว่า
ไม่น่านะครับ
มา
มันไม่บริสุทธิ์นะครับมันอาจจะเก็บเอาแร่ธาตุที่อยู่ลอยอยู่บนอากาศนะครับ
หก ว่า จากฟ้ามันก็มี
หรือน้ำประปาก็มีพวกคลอรีนมีอะไรต่างๆเยอะแยะแร่ธาตุสะสมมาอยู่ในน้ำเยอะแยะ
เยอะเลย
ดังนั้นนะครับ จึงทำให้น้ำไม่บริสุทธิ์น้ำไม่บริสุทธิ์มันจะสามารถนำไฟฟ้าได้นะครับ ดังนั้นไฟฟ้า ที่มันรั่วออกมาแล้วมันโดนน้ำมันก็ช็อตเราได้ตายได้นะครับ แต่ว่านะครับน้ำบริสุทธิ์ มันไม่สามารถนำไฟฟ้าได้นะครับ เนื่องจากว่ามันมีแค่ไฮโดรเจน2แล้วก็น้ำH2O ไฮโดรเจน2น้ำแล้วก็ออกซิเจนนะ ไฮโดรเจน2ออกซิเจน1เนาะอ้าวทีนี้นะครับเมื่อวานนี้เนาะ ครูให้การบ้านไปนะครับ เมื่อวานนี้ครูให้การบ้านไป
เสร็จแล้วค่ะ
ถึงแม้ว่า
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วใช่ไหมส่งแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วค่ะ
โอเคนะครับ
ส่งแล้วค่ะ
เรามาดูว่าชนิดของวัสดุที่ใช้ทำวัตถุตัวนำไฟฟ้าและฉนวนไฟฟ้านะครับ อันไหนมัน เป็นตัวนำไฟฟ้า อันไหนมันเป็นฉนวนไฟฟ้า อันแรก ชนิดของวัสดุที่นำมาทำมีดมันเป็นอะไรครับ
โลหะ
มันเป็น
โลหะค่ะ
โลหะนะครับ
โลหะ
มันเป็นโลหะนะครับ
นี่ไงพี่คิวเปิดเสียงไว้เปิดให้เสียงต้องปิดครับเวลา
มัน เป็นตัวนำหรือเป็นฉนวน
ตัวน
เรียน
เป็นตัวนำเยี่ยมมากนะครับ อันที่สองเสื้อชนิดของวัสดุที่นำมาทำเสื้อคือ
ใยผ้า ใยขนสัตว์
ผ้านะครับ เป็นตัวนำหรือเป็นฉนวนครับ
เป็นฉนวนค่ะ
ำฉนวนครับ
ไวเลยเกิดเป็นฉนวนครับ ที่สามลวดเสียบกระดาษลวดเสียบกระดาษ ที่เอามาทำคือ
ทำมาจากโลหะ
โลหะครับ
โลหะ
โลหะนะครับโลหะ
โลหะ
เป็น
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 ตัวนำไฟฟ้าค่ะ
ตัวนำไฟฟ้าครับ ตัวนำไฟฟ้า
ตัวนำไฟฟ้าเยี่ยมมากนะครับ ต่อมาอันที่สี่ถุงพลาสติก
พลาสติกครับพลาสติก
พลาสติกค่ะ
ฉนวน
นะครับ เป็น
ฉนวนไฟฟ้า
ฉนวนค่ะ
ครับ
ฉนวนไฟฟ้าอันสุดท้ายลูกกุญแจสิ่งที่นำมาทำคือ
โลหะครับ
โลหะค่ะ
โลหะนะครับ
โลหะ
เป็น
ตัวนำไฟฟ้าครับ
ตัวนำไฟฟ้าเยี่ยมมากเมื่อวานนี้นะครับครูสอนเสร็จปุ๊บมีคนส่งมาปั๊บปั๊บโอ้โหเยี่ยมมากเลยนะครับ ขอชื่นชมนะครับต่อมาวันนี้นะครับ เราจะทำการทดลองตัวนำและฉนวนไฟฟ้าในแบบฝึกหัดในหนังสือในหน้า184นะครับ84นักเรียนเอาหนังสือแบบฝึกหัดขึ้นมาแล้วก็ทำตาม แล้วก็ดูไปด้วยนะครับ ว่าผลการทดลองเป็นอย่างไรนะครับ
84 ใช่ไหมคะครู
ซึ่ง เราไปดูนะครับว่า อันดับแรกคำถามสำคัญในการทดลองคืออะไร อันดับแรกคือนะครับ มันคือ หนังสือหรือยัง โหมีคนเตรียมดินสอเตรียมปากกามาเขียนแล้ว มันคือตัวนำไฟฟ้าและฉนวนไฟฟ้าหมายความว่าอย่างไรนะครับ สองนักเรียนจะทราบได้อย่างไรว่า ต่อไฟฟ้าครบวงจร หรือ วงจรปิดทราบได้อย่างไร มันต้องไฟติดหรือไฟดับ
ไฟติด
ไฟติดนะครับหรือว่าหลอดไฟสว่างนั่นเองนะครับนักเรียนคิดว่าวัตถุใดบ้างนำไฟฟ้าได้คิดว่า
โลหะค่ะ
เยี่ยมมากว้าวใครตอบเนี่ยขึ้นชื่อมาเชียวโอ้โหนะครับ
โลหะครับ ทองแดงครับ
พวกโลหะนะครับโลหะเช่นลวดเสียบกระดาษช้อนโลหะตะปูนะครับนักเรียนคิดว่าวัตถุใดบ้างไม่นำไฟฟ้า
ยางลบยางลบเศษผ้า
ยางลบ โอ้โหตอบตรงครูเลยนะครับไม้จิ้มฟันเศษผ้านะครับ
ยางลบเศษผ้า
ไม้จิ้มฟัน
อ้าวเรามาดูนะครับเรามาดูนะครับคำถามเมื่อกี้นะครับยกมาจาก
อะโลหะ
ในหนังสือเนาะอ้าว เรามาดูท่านผู้เชี่ยวชาญนะครับเดี๋ยวเขาจะมาทำการทดลองให้ดูนะครับ
มังกรทอง
ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาทำการทดลองในกิจกรรมที่ 3.3 นะครับตัวนำไฟฟ้าและฉนวนไฟฟ้าซึ่งนะครับคำถามสำคัญของการทดลองนี้ก็คือตัวนำไฟฟ้าและฉนวนไฟฟ้ามีความหมายว่าอย่างไรนะครับเรามาดูกันเลยนะครับเราจะทำการทดลองแล้วมีส่วนประกอบอะไรบ้าง ครับซึ่งมีอุปกรณ์ดังต่อไปนี้นะครับอันดับแรกเลยก็คือนะครับวงจรไฟฟ้านะครับที่มี พลังงานไฟฟ้านะครับก็คือแบตเตอรี่ส่วนเชื่อมต่อก็คือสายไฟแล้วก็อุปกรณ์ไฟฟ้าก็คือหลอดไฟฟ้านั่นเองนะครับ
โอ้ เดี๋ยวไปไหน เ
ซึ่งวงจรไฟฟ้าก็จะสามารถนะครับเชื่อมต่อกันแล้วนะครับก็จะทำให้หลอดไฟติดได้นะครับเอาดูนะครับหลอดไฟติดนะครับ แต่ถ้า
จ็ด
ไม่เชื่อมต่อก็หลอดไฟไม่ติดต่อมานะครับอุปกรณ์ต่อมาก็คือนะครับอันดับแรกเลยก็คือ ลวดเสียบกระดาษนะครับลวดเสียบกระดาษ
เก้า นะ
เมื่อ
7 บวก 6
วงจรไฟฟ้าจะเป็นอย่างไรอุปกรณ์ที่สองก็คือ
5 บวก
ยางลบนะ
ทางลบ
ของใหม่และที่ใช้ไปแล้วนะครับ อุปกรณ์ต่อมาก็คือไม้
อันที่สามไม้จิ้มฟัน
ฟันนะครับไม้จิ้มฟันยันเรือรบ อุปกรณ์ต่อมาคือเศษผ้านั่นเองครับเศษผ้า
อันที่สามผ้า
เศษค่ะ
และอุปกรณ์ต่อมาคือ ช้อนโลหะนะครับช้อนโลหะ
ช้อน
ช้อน
เราใช้
ช้อน
ตามบ้านใช้รับประทานอาหารใช้ชงกาแฟนะครับ อุปกรณ์ต่อมาเป็นตะปูนะครับ
ตะปู
ครับ
ตะปูและน็อต
ซึ่งต่อไปนะครับเรามาทดลองกันเลยดีกว่า ว่านะครับอุปกรณ์เหล่านี้นะครับเมื่อนำเข้าไปต่อในวงจร้ไฟฟ้า
เย มาทดลองเลย
มันจะสา มันจะเกิดผลอย่างไรกับหลอดไฟฟ้านะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูนะครับอุปกรณ์แรกนะครับลวดเสียบกระดาษนะครับเมื่อต่อเข้ากับวงจรไฟฟ้า ผลของการเปลี่ยนแปลงของหลอดไฟจะเป็นอย่างไรนะครับเรามาดูชิ้นแรกเลยนะครับอ้าวลวดเสียบกระดาษนี่ป้ายนะครับชิ้นแรกนะครับ ชื่อโอ้โหผลปรากฏว่าหลอดไฟติดนะครับผลปรากฏว่าหลอดไฟติด เสร็จแล้วเราก็ไปบันทึกผลการทดลองได้เลยนะครับหลอดไฟสว่างนะครับ อุปกรณ์ต่อมานะครับมันคือยางลบนะครับ ยางลบเอาไปต่อกับวงจรไฟฟ้านะครับ
อย่างลบ
จะเป็นอย่างไรหลอดไฟจะสว่างไหม
ยังไงก็ไม่ติดอ่ะไม่ติด
หรือไม่สว่างเรามาดูกันเลยนะครับ
น่าจะไม่ติดค่ะ
อ้าวนี่
เพราะว่าเป็นยางไง
ไป นี่อีกข้างหนึ่งเข้าไปผลปรากฏว่าหลอดไฟไม่สว่างนะครับหลอดไฟไม่สว่าง
ไม่ติด
บันทึกผลการทดลองลงไปได้เลยนะครับหลอดไฟไม่สว่าง เรามาดูอุปกรณ์ต่อไปกันเลยนะครับว่า อุปกรณ์ต่อไปก็คือนะครับ
อุปกรณ์นี้ก็ไม่ติดเหมือนกันนะคะเพราะว่าเป็นไม้ไม่ใช่เหล็กนะคะไม่ใช่ออกซิเจน
ไม้จิ้มฟันนะครับ วัตถุนี้นะครับเมื่อนำ ไปต่อกับวงจรไฟฟ้าจะเป็นอย่างไรนะครับจะทำให้หลอดไฟติดไหมหรือหลอดไฟไม่ติดนะครับเรามาดูกันเลยนะครับ หลอดไฟจะสว่างไหมแปวแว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 วปรากฏว่า เงียบนะครับ ไม้จิ้มฟันบันทึกผลการทดลองลงไปได้เลยนะครับไม้จิ้มฟันหลอดไฟไม่สว่างนะครับ ต่อไปเรามาดูวัตถุชิ้นที่4นะครับชิ้นที่4 วัตถุนี้เมื่อต่อเข้าไปกับวงจรไฟฟ้าจะเป็นอย่างไรนะครับเรามาดูกันเล
ผ้าก็ไม่ติดเหมือนกันเพราะมันทำมาจากขนแกะไงมันทำมาจาก แกะมันก็เลยแบบ
ยอ้าว
ไม่ติดแน่นอนอ่ะ
เศษผ้านะครับเศษผ้าเมื่อต่อเข้าไปกับวงจรไฟฟ้าจะทำให้หลอดไฟติดไหมเรามาดูกันครับ one two three แนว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 ปรากฏว่าหลอดไฟไม่สว่างนะครับบันทึกผลการทดลองลงไปได้เลยนะครับปรากฏว่าหลอดไฟไม่สว่างครับ ต่อไป เรามาดูวัตถุชิ้นที่5นะครับมันคือ มันคืออะไรครับมันคือช้อนโลหะนะครับ
ช้อนมันอาจมีโอกาสติดก็ได้เพราะว่า
ช้อนโลหะเมื่อต่อเข้าไปกับวงจรไฟฟ้าจะเป็นอย่างไรนะครับเรามาดูกันเล
เป็นเหล็กไงมันเป็นเหล็กเหล็กเหล็ก
ย one two three ปรากฏว่าหลอดไฟติดนะครับหลอดไฟติดเอ๊ะถ้าเราต่อแนวยาวล่ะลองต่อดูอีกแบบสิอ้าวด้ามช้อน และ ตรง ตัวช้อนอ้าวก็ยังติดอีกเช่นเดิมนะครับแม้จะระยะทางไกลหรือสั้นนะครับก็จะทำให้หลอด ไฟฟ้าสว่างนะครับบันทึกผลการทดลองลงไปได้เลยครับ ต่อไปนะครับเรามาดูวัสดุชิ้นสุดท้ายชิ้นที่6นะครับมันคือ
แน่นอนเพราะมันเป็นเหูล็ก
ตะป นะครับตะปูนะครับเมื่อต่อเข้ากับวงจรไฟฟ้าจะเป็นเช่นไรนะครับจะทำให้หลอดไฟสว่างไหมหรือหลอดไฟไม่สว่างนะครับเรามาดูกันเลย one two three ชึบโอ้โหหลอดไฟสว่างนะครับ นักเรียนบันทึกผลการทดลองไปได้เลยนะครับผลปรากฏว่าหลอดไฟสว่างครับ เรามาทวนดูอีกครั้งนะครับรู้ไอ้วัตถุนะครับทั้ง6ชนิดนี้นะครับเรามาดูว่านะครับ อันไหนบ้างหลอดไฟติดนะครับเรามาดูอันแรกนะครับอันแรก ลวดเสียบกระดาษนะครับลวดเสียบกระดาษ ลวดเสียบกระดาษทดลองดูซิ ลวดเสียบกระดาษหลอดไฟติดนะครับอันที่สองยางลบนะครับอันที่สองยางลบมาดูซิว่า หลอดไฟไม่ติดนะครับ และนะครับวัตถุ ชิ้นที่3นะครับคือ ไม้จิ้มฟันนะครับไม้จิ้มฟันหลอดไฟไม่ติดนะครับและ ต่อมาคือนะครับอันที่4เศษผ้านะครับเศษผ้าเมื่อต่อเข้ากับวงจรไฟฟ้าก็จะทำให้นะครับ หลอดไฟไม่ติดอีกเช่นกันนะครับหลอดไฟไม่ติดอีกเช่นกันนะครับ ต่อมานะครับเป็นช้อนโลหะนะครับ ช้อนโลหะก็ นะครับ เมื่อต่อเข้ากับวงจรไฟฟ้านะครับ ก็จะทำให้หลอดไฟฟ้าสว่างนะครับหลอดไฟฟ้าสว่าง และสุดท้ายนะครับตะปูนะครับตะปู ตะปูนะครับ เมื่อต่อเข้ากับวงจรไฟฟ้าก็จะทำให้หลอดไฟฟ้าสว่างนะครับ ทั้ง 6 ชนิดนะครับ มีลวดเสียบกระดาษยางลบไม้จิ้มฟันเศษผ้าและช้อนโลหะตะปูนะครับ จากการทดลองครับ เรามาสรุปผลการทดลอง ซึ่งเราจะสรุปผลการทดลองดังต่อไปนี้ จากการทดลองผลเป็นดังนี้ 1. ลวดเสียบกระดาษ หลอดไฟสว่าง 2. ยางลบ หลอดไฟไม่สว่าง 3. ไม้จิ้มฟัน หลอดไฟไม่สว่าง 4. เศษผ้าหลอดไฟไม่สว่าง 5. ช้อนโลหะ หลอดไฟสว่าง 6. ตะปู หลอดไฟสว่าง ซึ่งวัตถุที่นำไฟฟ้าได้จะทำให้หลอดไฟฟ้าสว่างได้แก่ลวดเสียบกระดาษ ช้อนโลหะ ตะปู ส่วนวัตถุที่ไม่นำไฟฟ้า ได้แก่ยางลบ ไม้จิ้มฟัน เศษผ้า จากคำถามก่อนการทดลอง ตัวนำไฟฟ้าและฉนวนไฟฟ้า หมายความว่าอย่างไร เรามาดูกันนะครับ ตัวนำไฟฟ้าคือวัสดุที่ให้ประจุไฟฟ้าผ่านได้ ส่วนมากเป็นโลหะ เช่น เงิน ทองแดง อลูมิเนียม ส่วน ฉนวนไฟฟ้าคือวัสดุที่ไม่ให้ประจุไฟฟ้าไหลผ่าน เช่น ยาง ผ้า แก้ว พลาสติก ดังนั้นจึงสรุปได้ว่าตัวนำไฟฟ้าคือวัสดุที่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านได้ ส่วนใหญ่เป็นวัสดุประเภทโลหะ เช่น ทองแดง อลูมิเนียม ส่วนฉนวนไฟฟ้าคือวัสดุที่ไม่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่าน หรือไหลผ่านได้ไม่ดี เช่น พลาสติก ไม้ แก้ว ยาง ผ้า เป็นต้น สำหรับวันนี้ก็ขอจบการทดลองเพียงเท่านี้ บ๊ายบาย นะครับ เมื่อกี้ โอ้ย ครูอยู่ไหนเนี่ย เมื่อกี้ก็ผลการทดลองก็บอกไปแล้วเนาะหน้านี้ก็คงไม่เป็นไรแล้วนะครับ นักเรียนคงทำได้นะครับ แนวตอบโอเค เป็นเช่นนี้ไปแล้วนะครับ หลอดไฟสว่างมี3อย่างคือลวดเสียบกระดาษช้อน แล้วก็ตะปูนะครับ นอกนั้นยางลบไม้จิ้มฟันเศษผ้าหลอดไฟไม่สว่างอ้าวไปดูนะครับคำถามหลังทำกิจกรรมคำถามหลังทำกิจกรรมมันมีอะไรบ้าง ข้อที่1วัตถุชนิดใดทำให้หลอดไฟฟ้าสว่างได้นะครับ
ตะปูช้อนโลหะ
มีอะไรบ้างครับ ลวด
ลวดเสียบกระดาษ
กระดาษ
ช้อนโลหะตะปู
ช้อนโลหะ
โลหะ
ตะปู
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 ว้าวต่อไปที่สองวัตถุชนิดใดทำให้หลอดไฟไม่สว่าง
ผ้า
ยางลบ
บ้างมี
เศษ
เศษ
ยาง
ผ้าไม้จิ้มฟัน
ผ้ายางลบไม้จิ้มฟัน
ลบไม้จิ้มฟันเศษผ้า วัตถุชนิดใดนำไฟฟ้าและวัตถุชนิดใดไม่นำไฟฟ้ายกข้างบนลงมาตอบเลยนะครับวัตถุนำไฟฟ้ามี ลวดเสียบกระดาษ
ลวดเสียบกระดาษ ช้อนโลหะตะปู
ช้อน ตะปูวัตถุที่ไม่นำไฟฟ้ามี
ยางลบเศษกระดาษเศษผ้าไม้จิ้มฟัน
เยี่ยมมากโอเคนักเรียนที่ตอบไม่ทันก็ แคปหน้าจอไว้หรือกลับไปย้อนไปดูนะครับในช่อง YouTube ของครูนะครับ สรุปผลการทดลองได้ว่าอย่างไรนะครับอันที่หนึ่งหรืออันที่สองวัสดุที่นำไฟฟ้า
อันที่หนึ่งครับ อันที่หนึ่ง
เอา หนึ่งใช่ไหมนะครับใช่เลยนะครับวัสดุที่นำไฟฟ้าได้เมื่อต่อกับวงจรไฟฟ้าจะทำให้หลอดไฟฟ้าสว่างแต่วัสดุที่ไม่นำไฟฟ้าเมื่อต่อกับวงจรไฟฟ้าจะทำให้หลอดไฟฟ้าไม่สว่างนั่นเองนะครับ ข้อที่5วัตถุที่นำไฟฟ้าได้ส่วนมากทำมาจากวัสดุชนิดใด
โลหะครับ
โลหะ ใส่ดินสอนะครับส่วนมากก็โลหะนะครับวัตถุที่ไม่นำไฟฟ้าส่วนมากทำมาจากวัสดุชนิดใด
อโลหะเช่นยาง
พวกอโลหะพวกผ้า
ไม้
ไม้นะครับพลาสติก
เหล็กผ้า
พวกผ้า อ้าวนะครับเขาถึงบอกว่านะครับวัสดุที่นำไฟฟ้าได้เมื่อต่อกับวงจรไฟฟ้าจะทำให้หลอดไฟฟ้าสว่างเรียกว่า ตัวนำไฟฟ้านั่นเองนะครับส่วนวัสดุที่ไม่นำไฟฟ้าเมื่อต่อกับวงจรไฟฟ้าหลอดไฟไม่
ตัวนำไฟฟ้า
สว่างนะครับเรียกว่า
สว่าง
ฉนวนไฟฟ้านะครับวันนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ ครับการ
เท่านี้
ลืมเช็คเลย
ครูจบเร็วจังเลยอะคะวันนี้
ครับ
อ๋อ
ยังไม่ถึงครึ่ง
โอเคนะครับมีงานให้ทำก็คือที่ครูเฉลยไปเนาะเมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้งานให้ไปที่ครูเฉลยไปเมื่อกี้นะครับฉะนั้นก็เอาไปลงหนังสือให้เรียบร้อยนะครับ
ครับ
สวัสดีค่ะคุณหมาย
ความรักของเธอ
อ้าวนะครับเดี๋ยวเช็คชื่อก่อนเปิดอะไรนะ
รัก
เปิดกล้องครับเปิดกล้องเช็คชื่อก่อน
เปิดกล้อง คุณลืมหมด
กล้องเปิดกล้องนะครับเช็คชื่อ กี่คนแรกเนี่ยโอเค one two three หน้าที่หนึ่งนะครับ
เรียน
เดี๋ยวส่งให้คุณพ่อคุณแม่ไปเข้าเรียนบ้างนะครับ
การเรียน
ใครเข้าเรียนแล้วไม่เปิดกล้องบ้าง ได้ใน YouTube ด้วยนะครับเพราะว่าใน
เรียนพี่น้อง
YouTube
ผมครับ
มีหน้าโชว์นะครับใครเปิดกล้อง
เรียนและเรียนเก่ง
ผม
ต่อไปหน้าที่สองนะครับหน้าที่สอง
หล่อกระชากใจ หล่อกระชากใจ
one two three ชีด นะครับวันนี้ เดี๋ยวสักครู่ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวครูขอย้อนกลับไปถ่ายรูปสักครู่นะครับ อยู่ไหนเนาะใครจะออกก่อนก็ออกัได้นะครับ
ครูคร บ ครูครับวันนี้มันเปิด
อ้าวก็ยังติดอีกเช่นเดิมนะครับ
ครับ
แม้จะระยะทางไกลหรือสั้นนะครับ
ขอถ่ายรูปนิดนึง
ก็จะทำให้หลอดไฟฟ้า เรามา กระดาษนะทำให้หลอดไฟฟ้าสว่างนะครับทั้งฟ้านะครับ ก็จะทำให้หลอดไฟฟ้าสว่างนะครับ หลอดไฟฟ้าสว่าง
โอเค
และสุดท้ายนะครับ ตะปูนะใครออกไปออกได้เลยนะครับ เพราะว่าครูถ่ายรูปส่งไว้ส่งการบ้านครูเหมือนกันครูก็มีการบ้านครับ ครูก็มีการบ้านนะครับ ฉะนั้นแล้วครูก็ขอจบเพียงเท่านี้บายบาย
บ๊ายบายครับ